วัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโกรกแก้ว วงพระจันทร์ค่ะอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงและผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดโกแก้ววงพระจันทร์อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆและผู้ชมจะได้ยินเสียงของอาจารย์นัทบรรยายเสียงแมบๆเสียงแห้งๆนะครับสำหรับวันนี้ก็อาจารย์หญิงก็เป็นผู้ถ่ายทำอาจารย์นัทก็เป็นผู้บรรยายเราสองคนก็เดินทางมาที่ วัดโกแก้ววงพระจันทร์นะครับ เราก็จะมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ สถาน พระพุทธรูป 1,250 องค์ด้วยกันช่วงนี้เรามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธองค์มาขอพรกันสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันสักครู่ก่อนนะครับ ครับสำหรับตอนนี้เราก็ขอพรกันไปที่เรียบร้อย สำหรับช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะครับทำให้ เสียงแหบเสียงแห้งเสียงเป็นหวัดลงคอแต่อย่างไรก็ตามเราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยเหลือศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปโดยการเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูกัน ถ้ามีโอกาสก็ติดตามกันมาที่วัดโกรกแก้ววงพระจันทร์นะครับ อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยศาสนาของเรานี้ช่วยกันทนุบำรุงช่วยกันจำรุงพระศาสนาเอาไว้นะครับถ้ามีเวลาแล้วก็เดินทางเข้าวัดสร้างบุญทำกุศลกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ อาจารย์หญิงก็บอกว่า ขอฝากเพื่อนๆและผู้ชมหน่อยนะครับถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมและช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับ ยังไงก็ติดตามเข้าไปที่ช่อง Nasiri Temple นะครับเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ นะครับเพื่อเป็นแนวทาง ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ติดตามกันอย่างน้อยๆ เรามาเป็นสายบุญด้วยกันนะครับเราจะทอดสะพานสีขาวเป็นสะพานยาวตลอดชีวิตให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้เดินบนสะพานสีขาวนี้ช่วยกันทำบุญนะครับช่วยกันทนุบำรุงดูแลรักษาพระศาสนาพุทธของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไป มิฉะนั้นพวกเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาออกสู่สายตาผู้ชมนะครับ เวลาที่ยังมีเหลือเวลาที่ยังเหลืออยู่พยายามสร้างบุญทำกุศลกันเยอะๆนะครับพวกเราก็ ขอเอาใจช่วยเพื่อนๆและผู้ชมนะครับถ้ามีเวลาแล้วก็ขอให้เดินทางเข้าวัดสร้างบุญทำกุศลกันนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณอุทยานพระ 1,250 รูปแล้วนะครับ หรือว่า 1,250 องค์ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางติดตามพวกเรามานะครับมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาทำบุญถวายสังฆทานกับทางวัดนะครับทำบุญถวายค่าน้ำทำบุญถวายค่าไฟทำบุญใช้หนี้สงฆ์นะครับเพราะว่ารายการบุญหลักๆนี้ก็มีกันอยู่เพียงเท่านี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็น ช่วงเทศกาล ก็เป็นเทศกาลทอดกฐินทอดผ้าป่าสามัคคี แต่สำหรับกฐินนี้1ปีจะทอดได้1ครั้งแต่ถ้าเป็นผ้าป่าทอดได้ทั้งปีนะครับ สำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้อาจารย์นัทก็รู้สึกว่าเสียงแหบเสียงแห้งมากเลยนะครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยนอากาศหนาวเย็นแพ้อากาศมากในช่วงนี้นะครับ ในช่วงของเดือนมกราคมปีพ.ศ. 2568 ปีนี้หนาวตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เพื่อนๆและผู้ชมติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะบรรยายให้ฟังกันเป็นช่วงๆบริเวณสถานที่ตรงนี้ เป็นป่าร่มรื่นนะครับเป็นสวนป่า เป็นสถานที่ทางวัดจัดทำไว้อย่างสะอาดเรียบร้อย น่าดูน่าชมอย่างมากเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามไปเรื่อยๆ ผมอาจารย์นัทก็จะบรรยายให้ฟังกันไปเป็นช่วงๆนะครับ อาจารย์หญิงก็เป็นผู้ถ่ายทำ ไปตามปกตินะครับเราก็จะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ เพื่อนๆและผู้ชมก็ ให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของเรา กดติดตามไว้นะครับเราจะได้พบกันทุกๆคลิป เพราะว่า เราก็มาช่วยกันอนุโมทนาบุญนะครับเพราะว่าคนเราทุกคนนี้คนเราทุกวันนี้ มันไม่มีอะไรเกินไปกว่าการทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลต่อทุนไว้ในภายภาคหน้านะครับเพราะว่าบุญกุศลนี้จะหนุนนำเราไปจนถึงภายภาคหน้า นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์นัท ก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่อาจารย์หญิงก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมก็ติดตามชมกันไปนะครับ บริเวณและสถานที่ตรงรั้วทางเข้าก็เป็นในลักษณะพญานาคนะครับแล้วก็ มี วงล้อธรรมจักรสวยงามมากเป็นสีทองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธองค์นะครับ กำลังแสดงธรรมเทศนานะครับ กับ พระ 1,250 รูปที่มา ชุมนุมและมาประชุมกันพร้อมเพรียงกันโดยตรงนี้โดยที่มีการนัดหมายนะครับ 1,250 องค์นะครับ ก็บริเวณสถานที่ของวัดโกรกแก้ววงพระจันทร์ตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับอยู่สุดเขตของจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งอยู่ในอำเภอแปลงยาวเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ติดกับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสก็ เดินทางมากันนะครับท่านก็สามารถที่จะมาเข้าทาง ตลาดทุ่งสะเดานะครับ แล้ววิ่งเรื่อยมาจะมีป้ายบอกอยู่ปากทางเลี้ยวขวามือนะครับ วัดโกแก้ววงพระจันทร์หรือท่านสามารถที่จะเดินทางเข้ามา ทางถนนสาย331ตลาดเนินหินนะครับหรือว่า ตลาดหนองขาวัดหนองขาก็ผ่านเข้ามาได้มาได้หลายเส้นทางนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ เพื่อเป็นการ ช่วยวัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้มีความเข้มแข็งยืนยาวสืบต่อไปนะครับยังไงก็ขอแรงศรัทธาจาก เพื่อนๆและผู้ชมนะครับช่วยติดตามด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันออกไปเยอะๆนะครับเพราะว่าเราต้องแชร์กันออกไปเยอะๆเพื่อนๆและผู้ชมที่ ยังไม่เคยเห็นคลิปนี้ก็จะได้เห็นกันนะครับ ช่วยกัน แชร์ช่วยกันเผยแผ่ออกไปเยอะๆวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ ยอมรับว่าเราเจ็บป่วยมากแต่ใจเราสู้นะครับ ใจเรายังสู้สู้ไม่ถอย ด้วยการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนานี้เราสู้จนสิ้นชีวิตเลยนะครับอันนี้ เราพูดจากใจจริงนะครับเพราะว่าเรามีความศรัทธาศาสนาพุทธมากเรามีความศรัทธาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ อย่างน้อยๆเรามีพระศาสนาพุทธเป็นหลักถือว่าโชคดีของคนไทยเราแล้วนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมป่าธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นพระพุทธองค์ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณมุมป่าหนึ่งนะครับ ก็เป็นลักษณะองค์สีเหลืองนะครับ ก็ ชมกันไปเรื่อยๆเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้บรรยากาศดี นะครับ ก็พอมีลมบ้าง ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะครับ ทำให้ ร่างกายเจ็บป่วยก็เพื่อนๆและผู้ชมก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับอย่าให้เจ็บให้ป่วยถ้าเวลาเจ็บป่วยแล้วมันก็ลำบากนะครับเหมือนอย่างผมอาจารย์นัดนี้ ถึงแม้ว่าจะเจ็บป่วยสักแค่ไหนใจยังสู้ใจยังสู้ก็ยังสามารถผ่าสังขารไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราสู้เพื่อพี่น้องสาธุชน เราสู้เพื่อพระศาสนาเรายินดีที่เราจะสู้เดินหน้าเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนา ให้เป็นวงกว้างออกไปให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งตรงวิหารพระ ที่เรามาสวัสดีกันครั้งแรกนะครับ อย่างนี้ หรือว่าอย่างน้อยนะครับ เราก็นำเสนอ เพื่อเป็นความสุขทางใจให้กับเพื่อนๆและผู้ชมที่มีความศรัทธาในพุทธศาสนานี้นะครับ อย่างน้อยๆ เรามาน้อมจิต นะครับน้อมจิตให้เข้าถึงกับพระพุทธศาสนาและเราจะเข้าใจว่า พระพุทธศาสนาของเรานี้ดีอย่างไรนะครับ หนึ่งสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิถือศีล มีศีลธรรมอยู่ในใจมีสัจธรรมอยู่ในใจนะครับมีคุณธรรมอยู่ในใจ เราจะมีความสุขอย่างมากๆกับชีวิต ที่เรามีอยู่กับพระศาสนาของเรานี้นะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้เพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมเพื่อเป็นพุทธบูชา สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีโอกาสเดินทางมาก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน นะครับในคลิปนี้ ท่านปรารถนาอะไรก็ขอให้ท่านตั้งจิตปรารถนาเอาได้เลยนะครับ ครับก็ <coughs> มาถึงช่วงสุดท้าย อีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลาผ่าจากไป ขอบคุณทุกท่านอาจารย์หญิงขอขอบคุณเพื่อนๆและผู้ชมทุกท่านที่เป็นกำลังใจช่วยกันดูช่วยกันชมช่วยกันแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้มาถึงท้ายรายการก็ขอให้เพื่อนๆและผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน จะทำอะไรสมความปรารถนาทุกประการ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนรายการ พรหมวิหารสี่ตามมาได้บุญ ในช่องของ Nasiri Temple พวกเราขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอลาไปก่อนก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ